หากคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อวิดพื้นนั่นเป็นเพราะคุณไม่ได้ใช้กำลังอย่างถูกต้อง บอร์ดนี้ช่วยคุณได้ ส่วนสีเขียวฝึกกล้ามเนื้อหน้าหน้าอกโดยเฉพาะสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ลึกขึ้นได้กล้ามเนื้อหน้าหน้าอกได้เร็วขึ้น ส่วนสีเหลืองฝึกแขนผู้ชายต้องฝึก ส่วนสีเทาช่วยฝึกไหล่เปิดไหล่และทำให้ใส่เสื้อผ้าดูมีสไตล์มากขึ้น แบบนี้คือฝึกหลังการเปิดหลังจะทำให้หุ่นลีน บอร์ดเดียวฝึกได้สี่แบบคุณทำเป็นหรือยัง นี่คือสามีหนึ่งร้อยกิโลกรัมฉันซื้อบอร์ดวิดพื้นนี้ให้เขา ลดน้ำหนักได้ในเวลาเพียงหนึ่งเดือนมันน่าทึ่งมาก หลายๆ คนรู้ดีว่าความแข็งแกร่งของแขนเป็นพื้นฐานของความฟิต โดยเฉพาะฟิตเนสที่ไม่ใช้เครื่องมือ หากคุณไม่สามารถวิดพื้นได้สิบครั้งหรือพูลอัพห้าครั้งรีบฝึกเลย ฝึกอกหลังไหล่ แขน ไม่เพียงแต่ทำให้คุณมีหุ่นดีขึ้น แต่งตัวดีขึ้น และยังทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นอีกด้วย เด็กชายและเด็กหญิงสร้างหุ่นลีน ใช้เวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด วัน กล้ามเนื้อก็มีแล้วก็หล่อและสวยขึ้นแล้ว จะไม่บอกคนอื่นเกี่ยวกับแผนการออกกำลังกายนี้แต่คุณต้องจำไว้ ในสัปดาห์แรกให้ใช้ส่วนสีน้ำเงินฝึกวันละสิบกลุ่มกลุ่มละยี่สิบ โดยเฉพาะการฝึกกล้ามเนื้อหน้าหน้าอก ในสัปดาห์ที่สองให้ใช้ส่วนสีเหลืองฝึกสี่กลุ่มทุกวันกลุ่มละสิบครั้งโดยเฉพาะฝึกหลัง ในสัปดาห์ที่สามใช้ส่วนสีเขียวและสีเทาฝึกห้ากลุ่มทุกวันกลุ่มละสิบครั้งโดยเฉพาะการฝึกไหล่และแขน โหมดการฝึกที่แตกต่างกันเพื่อฝึกร่างกายส่วนบนและกล้ามเนื้อแขนขาในทุกด้าน ด้วยบอร์ดวิดพื้นนี้สามารถได้หุ่นสวยๆอย่างรวดเร็วคุณสมควรที่จะมี